สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ เช้าวันนี้ที่โคกหนองนานะคะ FC โอ้ย ลม อากาศหนาวมากเลย หนาวหนาว
แต่งไว้เลย
ฮะ
แต่งไว้เลย
เออ ก็แต่งไว้ตัว มันหนาวเด้ ถอดเสื้อแล้วก็ใส่โลดตัว โอ้ กล่องของขวัญใหญ่มันได้แกะอยู่
ของจ่าเอ็ม
โอ้ ของจ่าเอ็ม <laughs> ลืม ลืม
อยากแกะอยู่ แต่มันแม่น
<laughs> ลุ้นก่อนจ่าเอ็มเป็นหยังล่ะ ให้ลุ้นก่อนเด้อจ่าเอ็มเด้อ อ้าวโห ดอกอันนี้คือดอกใหญ่แท้ อู้ สวยมากนะคะ สวนหย่อมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบายศรีข้างหน้านะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ FC เพราะว่าบายศรียังไม่เสร็จนะคะ นะ รำเราก็จะได้รำด้านหน้าองค์ปู่นะคะ บายศรีนะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวของเพิ่นนะคะ FC นะคะ ก็มีแต่ลูกแต่หลานนะ เพิ่นมาทำเองนะ เพิ่นไม่ได้จ้างนะคะ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ โอ้ เขาเจ้าก็เอากันเบิดคืนเลยนะคะ เก้าชั้นนะคะ เสร็จพอดีเลย โอ้ สวยมากเลยฮะ องค์ปู่สง่างามนะคะ บรรยากาศรอบองค์ปู่เช้านี้นะคะ อากาศหนาวเย็นนะคะ เย็นจ้อยจ้อย ขี่รถนะ กว่าจะถึงนะ โอ้ บายศรีสวยมากนะคะ FC เดี๋ยวรอให้เพิ่นเสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ดูความสวยงามนะคะ นะ โอ้ มากันนะคะ รถ 10 ล้อนะคะ รถปิกอัพอีกสองคันนะคะ FC นี่ค่ะ เพิ่นก็มาทำทั้งคืนนะคะ อยู่ตรงนะคะ ศาลานะคะ FC สวยมากนะคะ โอ้ สวยงาม สวยงามนะคะ FC เพิ่นทำเองเลยนะคะนี่ สวยมากนะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอเพิ่นนะคะ แต่งเนาะ บายศรีเสร็จพอดีนะคะ ก็เหลือจัดแต่งชุดผลไม้นะคะ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการสวยมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ บายศรีใหญ่นะ น่าจะเป็น 16 ชั้นหรือเปล่านะคะ 16 ชั้นนะคะ มี 3 มี 5 มี 7 มี 9 นะคะ แล้วก็ 16 นะคะ FC สวยงามมากๆ เลยนะคะ โอ้ บวงสรวงนะคะ นะ เจ้านี้เพิ่นจะมาบวงสรวงที่นี่ทุกปีนะคะ FC นะ เดี๋ยวเราจะเลาะชมนะคะ บริเวณนะคะ รอบๆ องค์ปู่นะคะ ระหว่างรอรำนะคะ FC เพิ่นก็กำลังแต่งผลไม้นะคะ ก็น่าจะ 9 โมงกว่าๆ เนาะ จะได้รำบวงสรวงนะคะ นางรำชาวบ้านมากันหมดแล้ว ชุดสีเขียวนะคะ นะ สีเขียวหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นเขียวคนละเขียวนะคะ FC เพราะว่ามันมีจะมาจากหลายหมู่บ้านเนาะ แต่ละบ้านก็จะใส่สีไม่เหมือนกันนะคะ จะเขียวไม่เหมือนกันนะคะ โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ ปีนี้ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นทำเองเลยนะคะ FC ไม่ได้จ้างนะคะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวของเพิ่นนะคะ เนาะ ก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะคะ FC จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เจ้านี้ก็จะมาบวงสรวงทุกปีเลยนะคะ นะ หนาวหนาวนะ พอดีนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ